ที่นี่ค่ะหมู่บ้านนี่ค่ะ
โอ้
หลังวัดบ้านไม้สเปรย์
ไปกันเลย นี่นะคะเรากำลังเดินทางไปให้อาหารปลาที่ไหนนะเราอยู่ตอนเนี้ย เราอยู่ตรงไหนนะ
อยู่บ้านไม้สเปรย์ค่ะตอนนี้เราอยู่บ้านไม้สเปรย์นะคะ
ค่ะไปกัน
นี่เป็นเส้นทางที่เราจะไปวัดนะคะแล้วก็ไปให้อาหารปลาด้วยค่ะ เอาไปให้อาหารปลาเลยใช่ละ
เดี๋ยว
ปลาอยู่หลังวัดนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ ดูตังด้วยเนอะ
นี่นะคะ ถนนก็ลำบากนิดหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
พูดแค่นี้ละ
เนี่ยนี่เป็นทางรถยนต์มา
อากาศเย็นมากเลยค่ะตรงนี้
ดูแลรถเนี่ยรถมันต้องดูแลรถเนี่ย
เราอยู่ที่
มาค่ะ แล้วมาถึงตรงนี้นี่เย็นอ่ะ
เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำบ้านไม้สะเปะ
ไหนน้ำ ไม่มีต้นกล้วยนะ
เนี่ยค่ะธรรมชาติ 100% ติ๊งติ๊งมานี่
เย็นอ่ะ
มานี่ นี่ค่ะ ไหนอะแม่ปลา
เราต้องให้ก่อนแล้วมันก็จะไปเลยเดินเข้าไปในน้ำเลย น้ำเย็นเด้อ
น้ำเย็นให้กันลง
เห็นไหมเห็นปลาไหม นั่นจะเริ่มมาแล้วโยนข้างบนนี้ก็ได้เดี๋ยวกล้วยมันจะไหลลงไป นั่น นี่
เราจะให้กล้วยนะครับ กับน้องๆปลาที่อยู่แถวนี้
เย็นไหมอะ
โอ้นี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวเนี่ย เออ
ไม่เห็นไหม
นี่ค่ะ
เฮ้ยไม่ขวานะ
เนี่ย
นี่ค่ะปลาอืม
ในกล้องฟิล์มจงนี่มาดูดิ
โอ้ตัวเล็กเยอะมาก
นั่น
โอ้เยอะโอ้เข้ามา
ปลาเยอะมากเลยค่ะ
เหี้ย
พิมพ์เข้าไปอยู่ใต้กลางแล้วก็คือมันเนี่ยคือมันมา
ดูหน้ามันนี่นะ
ปลา
ตอมสิ
คะมันนี่ตื่นเต้นมาก
หัว เดี๋ยวนิ้วหายทำไงอ่ะ
นี่ยังว่าบนนักจะบนนั่นเลย
ตัวตรง
นี่ ไปเข้าลงเอาเท้าไปเขี่ยดูสิตรงนั้นอ่ะ
แม่มาแฮฟิน
นี่ค่ะ
มันก็โดนปลาเลยนะเหมือนว่าจะกินเท้ามันนึกว่าอาหารหรือเปล่า เออที่หลังโรงเรียน อะไร เอาละเอาเข้าไป
มานี่ มานี่มานี่มานี่อุ้ยไปแล้ว
เออ